นะปุญญาคัมเนนะโอปัสกัปนุตตาราอาจาริยุปการาจามะพิตาเจยะตากาสุริโยจันทิมาราชาภุมิันตานาราปิจาพัมมะมาลาจารินทาจาโลกาปาจาเทวาตายาโมมิตามาุสสขาชาตาเวริกาปิจา ชาเพสัตตาสุขิโนตุปัญญาณิปะกตาณิเมสุขังจติวิขังเดินต ah ุป oh ิปังปะทะาวมะกังอิมินาปุญญากรรมเมราหิมินาอุทิเสนาจาขิปังสุระทเจวะตัมโมปะอาเชตานังเยสังตาณิหินากรรมายาวัน นาสตุสะพาทาหิวายาตาชาตุภาเวพาเวโุจุติปังสติปัญญาสันิโคิริยานีนามหาราพันตุโนกัสตตาตุนจาิริยสุเมโพติปาวารุณตัมโมนาโพวารุตัมโมมาโุปัตะกับพุทโธจัตโคนาตัโรมะมังเอโสตัมมะ อนุภาเวนะอะโลกาสังฆทันตุมาภาสับปัญญาอนุภาเวนะมา